สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาหาปลาแบบวิถีชาวบ้านค่ะ เอ้า นั่นยังไง ลงไปนอนเฉยเลย
<laughs> ลงไปเลย ลงไปเลยครับ ลงไปเลยครับ ลงไปเล่นน้ำเลยครับ ลงไปเลย
พอบอกนะนางก็ลงไปจริงค่ะทุกคน
อะลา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  อะลาลาลา อ๋อ ผมชอบเล่นน้ำครับ ไปแล้วครับ ล่าสุดผมชอบเล่นน้ำครับ ลงมาเลยนะ ลงมาเลยนะ ลงมาเลย ล่าสุดลงมาแล้วครับ ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว โอ้ย ผมชอบเล่นน้ำครับ ร้อนมาก
รอบที่ 1 ผ่านไป
เออ นี่แหละ
อีกบาทหนึ่งบ่ กระเด้งทำทักตกลงน้ำเหรอฮะ
เอาวางใส่นี่
วางลงหั่นละ
มันสิคว่ำ
รอบที่ 2 ปลาเน้นๆ เลยจ้ะทุกคน
มีหลายก็ได้
เอาอีกบ่นี่
เอา
อีกบาทหนึ่งดิ เอาอีกบาทหนึ่งก็ขึ้น
มันหลายเหอะ มันหลายมันก็หลายนั่นอยู่แล้ว
เออ มันได้หลาย
เอาอีกบาทหนึ่งนะ
ดี
อีกบาทหนึ่ง
รอบสุดท้ายกลับบ้านได้
อันนี้ถือไปนะ พอละ พอละ กินบ่หมดบัดนี้
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
สุดท้ายแต่ยังไม่ท้ายสุดนะคะทุกคน จับน้องหมาโยนลงไปก่อนกลับบ้านเลยจ้า